วรรณคดีวิจารณ์และวรรณคดีศึกษา ลักษณะทั่วไปและขอบข่ายของวรรณคดีวิจารณ์ วรรณคดีวิจารณ์ ในความหมายที่กว้างที่สุด คือความหมายความคิดที่เกี่ยวกับวรรณคดี โดยไม่แยกแยะระดับความลึกซึ้ง วรรณคดีวิจักษ์เป็นระดับต้น และวรรณคดีวิจารณ์เป็นระดับสูง ทฤษฎีวรรณคดีและวรรณคดีวิจารณ์ ทฤษฎีวรรณคดีเป็นหลักการและระเบียบวิธีการใช้ในการศึกษาวรรณคดี ส่วนวรรณคดีวิจารณ์เป็นภาคปฏิบัติ การวิจารณ์วรรณคดีคือการวิเคราะห์อภิปราย และการประเมินค่าของตัวบท โดยที่ใช้ทฤษฎีวรรณคดีเป็นเครื่องมือในการศึกษาวรรณคดีวิจารณ์สมัยใหม่ มักได้รับการสนับสนุนจากทฤษฎีวรรณคดีเป็นส่วนใหญ่ ความเป็นมาและพัฒนาการ ทฤษฎีวรรณคดีเริ่มเป็นศาสตร์และเริ่มเป็นวิชาการในศตวรรษที่ 20 มีรากฐานความเป็นมาอันยาวนาน ซึ่งจะย้อนกลับไปในสมัยกรีกและยุคโรมัน แนวคิดและทฤษฎีที่เป็นพื้นฐาน ทฤษฎีแนวใหม่ หรือทฤษฎีในรูปแบบนิยมดั้งเดิม หรือการวิจารณ์แนวใหม่ ทฤษฎีโครงสร้างนิยม เป็นทฤษฎีวรรณคดีที่สำคัญและมีบทบาทเป็นอย่างมากในวรรณคดีศึกษาและวรรณคดีวิจารณ์ ในศตวรรษที่ 20 ทฤษฎีโครงสร้างนิยมมีความเชื่อพื้นฐานว่าโลกประกอบด้วยพื้นฐานสองระดับคือ ระดับที่มองเห็นและระดับที่มองไม่เห็น ความเป็นมาของทฤษฎีโครงสร้างนิยม ภาษาศาสตร์เชิงโครงสร้าง ตัวบทแต่ละตัวไม่มีคุณลักษณะเฉพาะ มีความเป็นสากลในรูปแบบแผน ระบบ และโครงสร้างเหมือนๆกันของการศึกษาการเล่าเรื่อง โครงสร้างนิยมจะกีดกันผู้แต่งออกไปจากสาระของการศึกษา โซซู บิดาแห่งศาสตร์และโครงสร้างนิยม ปรากฏการณ์ทางภาษาสองด้าน 1. วาทะ 2. ภาษา การศึกษาหน่วยการสื่อความหมายของระบบภาษาจึงเรียกใหม่ว่า สัญญะ สัญญะคือผลการประสานภายในภาษาระหว่างรูปลักษณ์ของเสียงที่เรามีในใจ กับความหมายประจำมีรูปเสียงนั้นกระตุ้นให้รับรู้ อิทธิพลของโซซูมีทั้งหมด 5 อิทธิพลค่ะ 1. อิทธิพลต่อมนุษยวิทยา 2. อิทธิพลต่อสังคมวิทยา 3. อิทธิพลต่อจิตวิเคราะห์ 4. อิทธิพลต่อวรรณกรรมศึกษา 5. อิทธิพลต่อวัฒนธรรมศึกษาค่ะ
ทฤษฎีหลังสมัยใหม่นิยม ความหมายและความเป็นมา ทฤษฎีหลังสมัยใหม่นิยม เป็นแนวคิดและทฤษฎีที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างมากในแวดวงวรรณคดีวิจารณ์ร่วมสมัย หลังสมัยใหม่เป็นทั้งปรัชญาความคิด วาทกรรม และความเคลื่อนไหวทางด้านศิลปะวรรณคดี ปรากฏการณ์หลังสมัยใหม่ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรม หลังสมัยใหม่ในฐานะยุคสมัยในฐานะความเคลื่อนไหวทางศิลปะ วรรณกรรม ในฐานะชุดความคิดที่ต่อต้านสมัยใหม่นิยม การเปลี่ยนแปลงสังคมเป็นภาวะสมัยใหม่ 1. การค้นพบด้านวิทยาศาสตร์กายภาพ 2. เทคโนโลยีการผลิตแบบอุตสาหกรรมทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมใหม่ 3. เกิดการอพยพผู้คนจำนวนมากจากถิ่นที่อยู่เดิมไปสู่โลกใหม่ 4. เกิดการขยายเมืองให้เป็นศูนย์กลางของทุกกิจกรรม 5. การพัฒนาระบบสื่อสารมวลชน ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะ วรรณกรรมคตินิยมสมัยใหม่มี 3 ข้อ 1. สังคมเมืองกับตัวตนสมัยใหม่ 2. การตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริง 3. วิกฤตการณ์นำเสนอภาพ หลังสมัยใหม่นิยมกับศิลปะและวรรณกรรม 1. การแสดงความตระหนักรู้ถึงความเป็นเรื่องแต่ง 2. การปฏิเสธรูปแบบที่สมบูรณ์ 3. การสร้างความเป็นสหบท 4. การล้อ 5. การผสมผสานความจริงกับความมหัศจรรย์ 6. การใช้รูปแบบวรรณกรรมยอดนิยม โพโมมีปฏิสัมพันธ์กับโมเดิร์นสองลักษณะคือการต้านและปฏิกิริยา โมเดิร์นเน้นความเป็นสากล ความเป็นเอกภาพรูปแบบที่สมบูรณ์ จำแนกแยกแยะ โพโมเป็นพันทาง ผสมผสานก้ำกึ่ง ให้ความสัมพันธ์กับความแตกต่างเฉพาะถิ่น เรื่องศิลป์ในน้ำฝนของอัญชัน นักเขียนรางวัลซีไรต์ พ.ศ. 2533 เรื่องศิลป์ในน้ำฝนเป็นโพสต์โมเดิร์นที่เป็นการประพันธ์จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากตัวกวี สรุปได้ว่าชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ดั่งในตอนจบของเรื่องที่ดูเหมือนว่าน่าจะลงเอยแบบโศกสลด แม่ค้าน่าจะถูกตำรวจเทศกิจเล่นงานตามความเชื่อที่คุ้นชิน ว่าแม่ค้าและตำรวจเทศกิจเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน แต่เรื่องกลับจบแบบสุข เพราะตำรวจกลายเป็นลูกค้า ส่วนแม่ค้าก็ขายของหมดหาบ ผู้เขียนจึงกล่าวว่า มืออันยิ่งใหญ่ที่มองไม่เห็นตัวตน แย่งเอาตอนท้ายสุดของเรื่องไปแต่ง ซ้ำยังหักมุมจบพลิกความคาดหมายให้เสียอีกด้วย
วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่องราคาแห่งชะตากรรมนะคะ จะพูดถึงมายาคติ สัญญา แล้วก็ความหมายของรูปสัญญานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องคู่ตรงข้ามนะคะ อย่างแรกนะคะที่เราจะพูดนะคะคือหัวหน้านะคะ หัวหน้านะคะมายาคติที่เราเจอนะคะ ก็จะคือทำงานใช้สมอง มีฐานะทำงานไว มีการศึกษาแล้วก็กดขี่ลูกน้องนะคะ ส่วนประพันธ์นะคะ จะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ มายาคติที่เราเจอนะคะก็คือใช้สมองนะคะ เพราะว่ามีความรู้นะคะ แต่ว่าทำงานช้าผิดพลาด เพราะว่านอนดึกนะคะ ตื่นสายหลับในเวลางานค่ะ แล้วก็ไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ค่อนข้างยากจนนะคะ เพราะว่าเงินเดือนน้อย เป็นคนต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็รัชนีนะคะ มายาคติที่เราเจอนะคะ คือเป็นคนหูเบา เชื่อคนง่าย จิตใจแข็งนะคะ เยือกเย็น เห็นได้จากตอนที่ตีค้างคาวเล่นในห้องนะคะ กับประพันธ์นะคะ แล้วก็หัวสูงค่ะ เห็นแก่ตัวนะคะ ดูทีวีดึกไม่สนใจประพันธ์นะคะทำให้ประพันธ์ไปทำงานสายแล้วก็หลับในเวลางานค่ะ และคู่ตรงข้ามที่เราเจอนะคะก็จะคือเป็นใจกลางเมืองนะคะ กับสลัมหรือชุมชนแออัดค่ะ ในใจกลางเมืองนะคะ มีพื้นที่ที่สะอาด ปลอดภัย เป็นคนมีฐานะหรือว่ามีหน้าตาในสังคมนะคะ อาศัยอยู่แล้วก็สะดวกสบายค่ะ และตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นหัวหน้างานค่ะ แล้วสลัมนะคะ จะเป็นพื้นที่สกปรกค่ะ ไม่ปลอดภัยแล้วก็เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างยากจนนะคะลำบากในการเดินทางนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกน้องคนค่ะ การทำงานของคู่ตรงข้ามนะคะ จะเป็นหัวหน้าและลูกน้องนะคะ ที่อยู่ในชุมชน คติคนเมืองกับคนชนบทนะคะ เมื่อ คนชนบทนะคะ ไม่ได้อยู่ใน อำนาจของ คนเมืองนะคะ ส่วนมากจะตกเป็นเหยื่อค่ะ ตกเป็นเหยื่อของมายาคติคนเมืองนะคะ จะเป็นทาสและถูกกระทำเสมอค่ะ ในส่วนของสัญญาและรูปสัญญานะคะ เราจะยกเป็นหัวหน้านะคะ หัวหน้างาน รูป ความหมายของรูปสัญญานะคะ คือมีความรู้มีการศึกษาตรงต่อเวลา และพนักงานบริษัทนะคะ เป็นสัญญาค่ะ แล้วความหมายของ สัญญานะคะ คือเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีการศึกษาค่ะ ถึงเข้ามาทำงานในบริษัทได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเจอก็คือค้างคาวค่ะ เป็นรูปสัญญาก็คือเป็นค้างคาว แต่ว่าความหมายของรูปสัญญาคือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ มีปีกตัวสีดำออกหากินในตอนกลางคืนค่ะ ปัญหาของการทำงานนะคะ เนื่องจาก ในบทเรียนนะคะ มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็จับใจความในการสรุปมาทำงานไม่ได้นะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาของเรานะคะ คือการทบทวน ชีตแล้วก็บทเรียนนะคะ หรือว่าวิดีโอต่างๆนะคะ ที่อาจารย์เคยอัดให้นะคะ หรือว่า เรียนรู้จากที่บันทึกเสียงนะคะ ตอนที่เรียนในห้องกับอาจารย์นะคะ เพื่อมาทบทวนบทเรียนใหม่เพื่อให้เข้าใจในเรื่องที่ไม่เข้าใจในเรื่องที่ไม่เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ที่ได้จากวิชานี้นะคะคือ มีส่วนช่วยนะคะให้ตัวนักศึกษานะคะ ได้ความรู้ในการอ่านอย่างมีวิจารณญาณนะคะ การจับใจความ การตีความ ซึ่งนำไปสู่การรู้จักใช้ความคิด การวิเคราะห์และหาเหตุผลนะคะ จากเรื่องต่างๆนะคะ และอธิบายออกมาตามที่ตัวเราเข้าใจนะคะก็สิ่งที่อยากบอกอาจารย์นะคะก็คือขอบคุณอาจารย์นะคะที่สอนพวกเราแล้วก็พวกเรานะคะ พยายามเต็มที่กับบทเรียน แล้วก็จะนำเนื้อหาความรู้ที่อาจารย์สอนนะคะ ไปใช้ในอนาคต แล้วก็ไปประกอบอาชีพต่างๆนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ พวกเราเต็มที่แล้วค่ะอาจารย์